เดี๋ยวต่อย
อะไรนะ
เดี๋ยวต่อยเลย
เอ้าก็น้าพูดความจริง ก็ถ้ากินข้าวแล้วมันไม่เก่งอาจจะต้องลองกินขี้ดูเผื่อจะเก่ง เอาเปล่า
เดี๋ยวต่อย
เดี๋ยวต่อยเลยเหรอ
ต่อยให้แบบเจ็บๆเลย
เหรอต่อยใคร
ต่อยตาให้ตาบวมเลยนะแฟน
จะมาต่อยได้ยังไง
ต่อย
ตัวหนูก็เล็กๆตะปอตะแปะ
แต่แรงหนูเยอะ
หนูกับน้าหนูว่าน้ากับหนูใครแรงกว่ากันจ๊ะ
หนู
เหรอ
น้าตี เออเจ็บนิดนึง
นะหนูน้าตีเจ็บนิดนึง ส่วน
แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะ
นางก็ยั้งมือไว้สิเพราะว่าหนูก็เด็กน้อยเนาะนางก็ตีพอให้หนูเจ็บให้พอหนูรู้ว่าหนูทำความผิดเฉยๆน้าไม่ได้จะตีเอาหนูตายสักหน่อย วันนี้หนูทำร้ายเพื่อนหรือเปล่า
ไม่ ไม่
แน่ใจ ฮะ แน่ใจหรือเปล่า
แน่ใจ
ไม่ได้ทำร้ายเพื่อนใช่ไหม ไม่ได้ด่าเพื่อนใช่ไหม ด่าใครเปล่า ผิดกับใครวันนี้ ฮะ
โอ้
หึ
เพราะ
บอก
เพราะเขาเพราะเขาไหนชอบชอบเล่นของเล่นที่ซื้อมาจากร้านป้าเตี้ย ผมก็เลยเอาของเล่นเขาไปทิ้งเลย
เออ เอ้าทำไมล่ะไปทำอย่างนั้นล่ะของเล่นเขาอ่ะ ของเล่นเขาไม่ใช่ของเราอย่าไปทำ
เขา เขาชอบเล่น เขา
อืม
เขาเล่นแบบไม่เลียเลย
แล้วหนูเรียนเหรอ
ไม่เลีย
เอ้า <laughs> แล้วหนูจะไปทิ้งของเขาทำไม <laughs> ฮะเขาเล่นแบบไม่เรียนแล้วหนูไปทิ้งของเขาทำไมล่ะก็ปล่อยเขาไปสิ หนูก็เรียนหนังสือสิทำไมหนูไม่เรียนล่ะ
หนูยังไม่ได้เขียนได้ตัวเดียวเลย
หนูเขียนได้หนูเขียนได้อะไรบ้างล่ะ
ศูนย์ตัว
สองตัวมีอะไรบ้างกับอะไร
ไม่ศูนย์ตัว
ศูนย์ตัวเขียนไม่ได้สักตัวเลยเหรอ ฮะ
วิชา วิชา ตอนชั่วโมง พอเรียนเสร็จแล้วก็วิชาครูลันจวนแล้ววิชาต่อไปก็ต้องเป็นครูนิวแต่แต่เป็นครู ครูชาย
ครูชายมาสอนแทนเหรอ เพราะว่าครูนิวครูนิวไม่สบายครับครูนิวมีผื่นที่แขนขึ้นเต็ม
ทำไมอ่ะเป็นอะไรกัน
ภูมิแพ้ภูมิแพ้ ครูนิว
โดนโดนหนอนบุ้งเหรอ
ไม่รู้ว่านอนนอนบ้งหรือเปล่าเออนั่นแหละแล้วยังไงต่อทีนี้คุณครูเข้ามาสอนแทนแล้วยังไงทีนี้
แล้ว หนูทำเพื่อแล้วค่ะครูก็หนูหนูครูก็ เอาหนูออกจากห้องเลย
เหรอหนูทำอะไรเพื่อน
จนจบวิชานั้นอ่ะ
เหรอหนูออกจากห้องทั้งห้องทั้งคาบเลยเหรอ แล้วหนูไปทำอะไรข้างนอกทีนี้
ไม่ ได้ออกแค่วิชาเดียว
ได้ออกทั้งวิชาเดียวใช่ไหม
แค่วิชาเดียว
เออแค่วิชาเดียวที่เขามาสอนแทนคุณนิวเหรอ
ใช่
แล้วหนูทำอะไรข้างนอกทีนี้
หนูก็ไปปัสสาวะหมุน หนูก็ไปอยู่ข้างล่างแล้วหมุนติ้วๆจะล้มเลย เร็วมาก
เป็นแผลหรือเปล่า
เป็นดีตรงนี้เลย
ไหนแน่
เนี่ยตรงนี้ แล้วก็ตรงเข่าอีก ตรงเข่านี้
เพราะว่าหนูหมุนติ้วๆนะนะ
ใช่ แรงเกินไป
โอ้ย
แรงเร็วเร็วเหมือนเฮลิคอปเตอร์เกือบบินได้เลย
เหรอ โอ้เกือบบินได้เลยเหรอเฮลิคอปเตอร์เพราะทำคนเดียวนะนะ
ใช่ทำคนเดียว
เพราะว่าคุณครูอยากมาอยู่นอกห้อง
ใช่
ครูชายนี่ครูฝรั่งหรือครูไทย
ครูไทย
ครูไทยเหรอเพราะหนูไปทำเพื่อนเหรอหนูทำอะไรเพื่อนอ่ะ
หนูไป
ในในบอกว่าไม่ทำอะไรเพื่อนวันนี้ฮะ ฮะฮะยังไงฮะยังไงซี่เธอนี่ตกลงทำเพื่อนอยู่ทำใคร
อ่าน
ทำอันทำอะไรอัน
ใช่ คนเดียว
ทำคนเดียวทำอะไรอันหืม
ก็ที่หนูบอกไปตอนนั้นไง
หนูกวนเขาหนูเอาขยะเขาไปทิ้งเหรอเอาของเล่นเขาไปทิ้งเหรอหนูทำอะไรสรุปเนี่ย
เขาเขาเล่นตั้งแต่ตอนพักเที่ยงจนจนหมดพักเที่ยงเลย
อืมหนูก็เลยเอาของเขาไป
ทิ้ง
ทิ้งแล้วเขาก็โกรธเหรอ
แล้วเขาก็ร้องไห้
แล้วเขาก็ร้องไห้แล้วหนูทำไงทีนี้ตีเขาเหรอ
ไม่
เราจะไปเก็บของ
มามา
ไปซื้อไปวาดก่อนที่ไปกึ่งสิบอกว่าไปกึ่งมีหายข่อยเขาก็เลยซื้อ
อืม
เออ
ใช่ ถ้าเดี๋ยวของแล้ว
เขาได้เก็บของแล้วกันบางเขาได้ตรวจแล้ว
อืมเอาของมีเยอะด้วย
สัมผัสมาระวังทาง
ยายวันนี้หนูดื้อ
เจ็บตรงไหนไหม
หนูดื้อหนูเตี้ยวเตี้ยวจนเจ็บเข่าเจ็บศอก
เพราะว่าครูให้ออกจากห้องครูให้ออกจากห้องเพราะว่าเพิ่นดื้อเพิ่นเฮ็ดโม
เพื่อนอ่านอ่ะเขาชอบเขาซื้อของเล่นเฮลิคอปเตอร์ที่เวลาหมุนแบบนี้แล้วมันจะบินได้ แล้วเขาก็ไม่ยอมทำเลย
เขาไม่ยอมทำงานและส่วนฟิลเตอร์ก็ไม่ทำเหมือนกัน
เขาก็ไม่ทำงาน แล้วทีนี้หนูก็เลยเอาของเขาไปทิ้งเลยจนเขาร้องไห้
ฟิลเตอร์ทำไหม อืม
แค่นี้แล้วครูก็ไล่ออกจากห้อง
กลัวอะไร
ครูคุณครูชาย
ผู้ชายเหรอ
คุณครูชาย
คุณ คุณครูก็จะดัดนิสัยหนูให้ดี
เอ้ยคุณครูบอย
อืมคุณครูบอยก็จะดัดให้หนูเป็นคนมีมารยาทมีสมา
อืม